10 2 13แต่วันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ กินข้าวแลงกันค่ะ ข้าวแลงเหมือนเดิม วันนี้ดึก
ผมเอาดึกสิ
ดึก ทำอะไร
3 ทุ่มเองทุกคนมาดึกเหมือนเดิม
<laughs> 3 ทุ่มก็ดึก
นี่ นะครับทุกคน เสนอเมนู
ไก่ทอด ปลาทอด
นี่นะทุกคนเนาะที่เด็ดคือตรงนี้ทุกคน
ตำบักแตง
นี่เลย
ตำบักแตง
ตบด้วยฝ่ามือ
ตบตูดด้วย
ฝ่ามือ
กุ้ยช่าย
ทุกคนแซ่บๆนะนี่ ขาไม่ค่อยดีใช่ไหมกินเองก็เจ็บโอ้นี่ อันนี้คือ อย่างว่านี่ฮะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะหิมะม่วงหมดทุกคนแซ่บๆทุกคนมากนี่มันอร่อยแซ่บ นี่ทุกคน กรอบ แซ่บเหมือนเดิมนะ น้อยนะจะอร่อยขึ้น ไม่ได้อันนั้นหมดเนาะไม่ได้ปอกหมดเยอะอยู่
อร่อยมากเลย
เยอะมาก ฟังครับเป็น
ฟัง ฟังเลยเป็นไม่ดี
ขาดห่อนพอ
ยาทายาอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปขายของ จะทาให้มันเป็น ยักษ์ไปเลย
เออ
จะทายาสีม่วงให้
ไปขายของก็คนไม่กล้าเข้าบอก
เออกลัวแล้ว ก็จะหาว่า ไหนนี่
ยากกว่า
ดีแล้ว เขาหน้าเข้าแต่ว่าเป็นพยานแต่ว่า
อ่า
มันเป็นพยานใช่ปะ
มาค้างก่อน
มาหา
นะ
กรอบ
ตัวนี้มันคล้ายๆพวกเนื้อติดแก้มติดคางครับตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นเนื้อไอ้
เป็นไก่หรือเป็นอะไร
คล้าย หมูนี่แหละ
หมูใช่ไหม
เป็นเนื้อ สันคอหรือว่าใต้คางมัน อร่อย เนื้อ ลุยๆนะ
ก็อย่างเส้นแบบนี้
ถ้า เป็นตัวใหม่เนี่ย เป็นยังไง
ก็ดีกว่ากันแหละแต่ฉันก็จะช่วยกินไง
ครับ
หรือจะเอาไว้ให้สองตัวนั้นก็ได้
เออมันมีตัว
มันก็คนกิน
คือเราไปกินตัวนู้น
นะ
ถึงมันจะไปอีกไง ก็คือมันโอเคก่อนเลยใช่ไหม มันอยู่ติดกันกับที่ไหน นี่มันมีแล้วตัวติด
เราให้สองตัวมันกิน
อืม
ไม่ค่อยมีใครกินข้าวเปลืองหรอก นี่จะ อยู่นาห้าตัวอยู่นี่ สองตัวเนี่ย ปีหนึ่งทำนาให้สองตัวนี่แหละกิน
อืม
เอ้ยให้เจ็ดตัวนี่แหละกิน กินเยอะกว่าคนนะเจ็ดตัว ถ้าไม่มีตัวเขาก็ขายข้าวได้นะ
อืมใช่เหรอ
ใช่เลย กินไปไม่ได้กินสองครั้ง
อะไรก็ได้แต่อยู่ที่ราคาไง ราคาที่มันไม่ได้กันเลย เอาเป็นแวนแซงอะไรดีกว่า มัน ถ้าราคามันโอเคอะ น่าคุ้มน่าสนุกเลยก็มีข้าว ขายกันทั้งหมดเลยคนอื่น แต่ราคามันกลับกันไง ตอนที่เราทำแรงทำลงไป
แต่ก็รอให้เป็นคงจะขายมาจ่ายค่าปุ๋ยอยู่ใช่ไหมคะ
เฮ้ยเราต้อง เงินมาใช้นี่ไง เราจะทำมันไป ถ้าเป็นอย่างนี้ตอนรอบได้
งานเยอะเลยเหรอ
ลองดู
ไปโน่น2 วันนี้ใช่ไหมสามแล้วเนาะ สามแล้วเนี่ย
นะไปดูวันนี้ร้าน
ไปวันที่สอง
ไอ้ ที่อยู่นี่นะ จะได้ให้ปิด ช่วงสัก 3 โมงกว่า 4 โมงแล้ว ถ้าปิดก็ช่วยทางนู้นได้ไหม คราวนี้เขาว่าจะรถแค่คันเดียวไงมี2 วัน เราปีใหม่ด้วยไง อืม ตาม
อ๋อคนที่ทำอยู่ทางนี้ ปิดแล้วไปช่วยทางโน้นเหรอ
อืมโทรมา มันยังงานเยอะยังอะไรอยู่เลยไง
โน่นข้างๆข้างล่าง
วันนี้มันไม่มี
ข้างล่างก็ปิดไม่ใช่
เขาบอก มันเป็นอะไรไม่ก็เลยตอนนี้
ถ้าทำอร่อยแล้วมันกรอบนะ กรอบเคี้ยวทั้งกระดูกได้เลย
ได้ ผมจะ ตอนเดียวนะของมาก ยาวๆ มาก ผมก็
อ้วนนะเห็บแม่เห็บแม่กินเลือดมัน
อ้วนขึ้นเลย เออ กินเยอะเกิน
มัน อ้วนขึ้นเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้น
แวบเดียวเนาะ
ต้องซื้อยามาหยอด ไม่ได้เป็นเหลืออยู่หลอดนึงนะของไอ้ตาไม่รู้ว่าไว้ไหนเดี๋ยวไปหาดู
ไม่ไปเป็นซื้ออีกหรอ
ไม่ได้ไป ของจูลี่เขายังไม่ให้หยอดแต่ว่าหยอดแล้วหมอถึงบอกว่า เขาไม่สบายอยู่อย่าเพิ่งหยอดให้เขา แต่วันนั้นหยอดแล้วถึงไปหาหมอเลย เหลืออยู่ขวดนึงก็เลยเก็บไว้ให้ที่เอา อ้วนเลย น้ำหอมเขาก็เห็บเลือด
เฮ้ย มานอนอยู่มาลูก
อ้วนมากเลย
มาเร็วมาเร็ว นะนอนลงเนี่ย นอนลงเร็วไปไหน นอนลงเร็ว นอนอยู่นี่แหละ นอนลง นอน นอนรอ นอนลงเลย
จะเก็บไว้ไหนต้องไปหา
เนี่ยเป็นท่านั่งมันเป๊ะเลยติดง่ายๆมัน เป๊ะเบอร์เลย จำ มือตั้งนะมือตั้งขาหน้ายืนตรง ขาหลังนั่ง หางออกข้าง แลบลิ้นเนี่ยชูฟัน
ของจิ้งจอกเลยแท้บอก
คือเป๊ะเลยยิ่งคือ เพื่อนเอาไปให้ไปนาไว้ได้เลย เขารับหมดเลย สีสังก็คือสีไม่ก็ว่ามีแต่สีนี่แหละ
อืม
ได้หมดเลยทุกเลย ถ้านอนคือ ถ้าตก ทั้งอ่านอ่ะ นั่งมีนั่งมี
อยากจะ แค่คิดนะคิดเฉยๆนะ ฉันอยากจะไปขายตรงที่หลังรถเราจอด ขอเถ้าแก่ได้ไหมเนี่ย เอาร่มไปตั้งเอาโต๊ะไปแล้วก็ตามเธอไป ไปวันเว้นวัน ตรงนั้นน่ะตรงหลังรถเธอจอดพอดี เอาดินไปถมๆไปกบๆให้มันเสมอหน่อย ไม่ไปทุกวันไปวันเว้นวัน ถามเถ้าแก่เต๋าดูสิ ถ้าได้ฉันจะขายข้าวเกรียบปากหม้อฉันได้นั่งทำอยู่ที่ ข้าวเกรียบปากหม้อ สาคูไส้หมูแล้วก็นี่แหละขายสามอย่าง ของก็ใส่รถเธอไป
นี่ปะ
พวกนี้ก็เอาไว้นู่นเลยทีนี้
นี่ก็ นี่ไง อันนี้คือเหมาะแล้วไม่เป็นไร
ไม่ใช่ ของพวกนี้ก็เอาไว้นู่นเลยก็เอาแต่ของที่ ทำทุกวันไป ของอย่างนี้ก็ไว้นู่น ได้ไหม
เก็บกับเขาปรับ
ตรงที่หลังรถเธอจอดมันเก็บขาแล้ว
หมดถึงนี่
อ๋อ เอากลับไปกลับมา
เดี๋ยวมึงเก็บเอาออกผมเก็บออก ที่มันนั่งรถเราดีกว่าทางนั้นทำมันขึ้นลงก็ได้
ตรงนั้นก็ได้
เวลาเอาของฝั่งเต็มหมดแล้วสองฝั่งนะ รถเป็นรถกี่คันมอเตอร์ไซค์อีก
ไม่ตรงนู้นนะตรงไอ้ที่ฉันไปนอนเล่น
สองสามคัน ถึงที่เก็บของหนาๆรถไม่อยากเก็บข้างนอกนอกราคาจะเป็นของทำบัวค่อยหายแล้ว เคยลางอะไรต่ออะไรไม่หาย
ตรงนั้นก็ เออตรงนั้นก็มันก็ไม่หนักไม่หนาหรอก ได้ตามเธอไปด้วยไง
ทำอะไรกันวะ
มันยังไม่อิ่มเลยเอาเอง เอาปลาดุกมาให้หมดเลย เอาไว้ให้
อ่ะกินแล้วบ่
อิ่มแล้วนะจะกินกุ้ยช่ายแล้ว
พวกน้องกิน ต้องเล่นกลางบ้างแล้วหลวงเรา กินน้อย
ตั้งแต่เชอรี่เล็กๆเชอรี่ชอบชอบชอบเขาไปขายที่ไหนซื้อทุกที ตาคนนั้นนะคนจีนนะ
ไม่ได้เหมือนกิน
กิน กินไม่
ถ้าทำอยู่กินอยู่
กินกินไม่กินข้าวเลยอ่ะทุกวันนี้ก็กิน
เฮ้ยมานี่เร็ว
พูดถึงว่าตอน มีคนจีนคนหนึ่งผู้ชาย
มาฝั่งนี้เรามาเร็ว มาเร็วฝั่งนี้มา
แกจะหาบไปนะเธอ
เร็วมาฝั่งนี้
แกจะหาบ
มาเร็ว
หาบหาบไป
มาฝั่งนี้เออมา อ้อมมาสิ
ไปฝั่งนู้น
อ้อมมา เรากินไหม มานี่เร็ว
จะเล่าเรื่องเลยไม่ได้เล่าเลย
มาฝั่งนี้มา
ไม่ไป
นี่นี่นี่
เดี๋ยวไป
มาเร็วนี่ นี่นี่
เขาจะหาบหาบไป ไม่ใส่รองเท้านะ มาแล้วกูใช่มาแล้วกูใช่
อืม
พูดพูดเร็วๆนะ มาแล้วกูใช่ แม่เชอรี่กูใช่มาแล้วกูใช่มาแล้ว
อืม
เขาเรียกเขามาสิลูกเขาเรียกมา
อืม
กูใช่ เราหาไป ซื้อประจำเลยกินชอบมาก น้ำซดอย่างนี้นะ
เราดิ เราก
เขาซดิไม่หมดเลยนะ
นไหมมาเร็ว มาเร็วเร็วกินมากินกิน
พอแล้วเป็น13แล้ว มาแล้วผู้ชายมาแล้วผู้ชาย
เรา
ยังนุ่มหนุกอร่อย ที่เธอซื้อมากับแม่กับ คนจีนอ่ะ50 บาทได้เท่านี้หรือเปล่า 3 กล่อง50มันหา